สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ และก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะ สบายกันดีทุกคนนะคะสำหรับ episode นี้หวานมีลืมเลือนเวลานะคะ ตอนที่ 16 ค่ะมาฝากทุกท่านที่รอรับชมรับฟังเรื่องนี้กันอยู่นะคะ เมื่อลู่อันหลันนะคะนางเอกของพวกเราจะเดินกลับห้องก็พบว่าท่านพ่อของนางมาดักรอนางที่กลางสวนเขานะคะก็คือท่านพ่อเนี่ยตบหน้านางฉาดใหญ่ ถามนางว่านางใช้วิธีต่ำช้าเช่นนี้ เพื่อปกป้องสกุลลู่นะหรือ เขาเองถึงจะเป็นแค่พ่อค้า แต่ก็ก้าวเดินมาอย่างมือสะอาดมาตลอด หากรู้ว่าเจ้าจะใช้วิธีเช่นนี้ เขายอมสู้ตายเสียจะดีกว่าลู่อันหลันคุกเข่าลงต่อหน้าเขาบอกว่า เรื่องทางโลกโหดร้าย นางเองก็ถูกบีบบังคับตอนนั้นเสียงเอะอะโวยวายของซินหรันก็ดังเข้ามา ท่านพ่อนางจึงเอ่ยว่าเจ้าฟังสิ นั่นมันน้องสาวของเจ้านะ อันหรันจึงตอบไปว่าใช่นางคือน้องสาวของข้า แต่นางก็คิดจะทำให้ข้าตาย แต่ท่านพ่อของนางก็ตอบว่าเขายอมให้นางทำกลับคืน แบบตาต่อตาฟันต่อฟันเสียยังจะดีกว่า หากนางคิดจะฆ่าเจ้า เจ้าก็แค่ฆ่านางคืนเรื่องเฉาโฉที่นางทำถึงจะเป็นการหาเรื่องใส่ตัว แต่เจ้าเป็นพี่สาว ในเมื่อรู้มาก่อนแล้วทำไมจึงไม่ยับยั้ง แต่กลับฉวยโอกาสใช้ประโยชน์ เจ้ารู้หรือไม่สำหรับผู้หญิงแล้วมันสำคัญขนาดไหน แต่ลู่อันหลันก็ตอบว่าขนาดตัวนางเองยังไม่สนใจ แล้วทำไมข้าต้องเป็นกำบังให้นางด้วยเพิ่งแต่งเข้าจวนอ๋องก็ทำเรื่องเหลวไหลเช่นนี้ หากยังปล่อยตามอำเภอใจ อีกทั้งสกุลลูกก็ต้องถูกฝังไปพร้อมกับนาง ข้าไม่มีทางยอมให้เกิดเรื่องเช่นนี้เด็ดขาด ข้าไม่มีเจตนาจะแก้ต่างให้ตัวเอง ผลลัพธ์เช่นนี้ข้าไม่นึกเสียใจแน่นอน ท่านพ่อของนางโกรธมาก สั่งให้นางคุกเข่าสำนึกผิดอยู่ตรงนี้ หากคิดได้ตอนไหนก็ให้ลุกไปได้คืนนั้นนางจึงต้องนั่งคุกเข่าตากฝนอยู่ที่กลางสวนตามลำพัง ท่านพ่อของนางก็คอยชะเง้อดูอย่างเป็นห่วงอยู่ไกลๆ จนกลางดึกมูฉวนมาพบเข้าก็รีบกางร่มให้นาง แต่นางก็ทนคุกเข่ามานาน ยิ่งมาเจอกับฝนร่างกายก็รับไม่ไหวถึงกับเป็นลมไป เขารีบพานางเข้าไปพักในห้อง โดยมีท่านแม่ของนางและสาวใช้ทั้งสองคอยช่วยดูแลเมื่อป้อนยาให้นางเสร็จ ท่านแม่ก็หันมาถามมู่ฉวนว่า เขามากลางดึกมีธุระอะไร เขาบอกว่าแค่ฝนตกหนัก เขานึกห่วงองุ่นในสวนก็เท่านั้น ท่านแม่ของอันหรันจึงรู้ได้ทันทีว่า เขาเป็นคนปลูกองุ่นในสวนต้นนั้นให้ลู่อันหลัน นางขอบใจเขาที่สร้างใส่ใจและขอตัวไปดูยาต้มก่อน โดยให้ตงชิงไปด้วย มู่ฉวนจึงได้อยู่กับลู่อันหลันตามลำพัง ทางด้านท่านแม่ของอันหลันเมื่อกลับมาที่ห้องก็เห็นว่าท่านพ่อของนางกำลังชะเง้อคอมองออกไปนอกหน้าต่างทางห้องของอันหลันจึงบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงแล้วลู่อันหลันไม่เป็นอะไรท่านหมอบอกว่าเพราะคิดหนักมานานเกินไปร่างกายก็อ่อนแอหากบำรุงร่างกายให้ดีก็ไม่เป็นไรแล้วข้าไม่รู้ว่าพวกท่านพ่อลูกทะเลาะอะไรกันแต่ข้ารู้ว่าทุกอย่างที่นางทำล้วนแล้วแต่สกุลลู่จนบางครั้งข้าอยากให้นางทำเพื่อตัวเองบ้างจริงๆจะได้ไม่ต้องเก็บเรื่องราวไว้มากมาย เมื่อลู่อันหลานฟื้นขึ้นมา นางก็พบมู่ฉวนที่นั่งเฝ้าไข้นางอยู่นางยิ้มให้เขาแล้วค่อยๆสะกิดให้เขาตื่นเขาเอ่ยว่ายามนางป่วยเช่นนี้มีใบหน้าที่เชื่อฟังช่างดีเหลือเกินแต่พอฟื้นไข้ยากนักจะได้เห็นใบหน้าเช่นนี้อีกนางจึงหยอกเขาว่างั้นนางก็จะป่วยไม่ยอมหายจะดีไหมนางบอกเขาว่ารอให้เรื่องราวจบลงแล้วนางจะกลับเมืองสู่แล้วจะไม่กลับมาอีกตอนนี้อาจเป็นบทสรุปที่ดีของสกุลลู่ก็ได้มู่ฉวนเองก็ตอบว่าไว้การชลประทานแพร่หลายในตาฮันได้แล้วเขาจะไปหานางทั้งสองยิ้มให้กันอย่างมีความหวัง ที่จวนของอ๋องชิงหนานชิงเข้ามาบอกมู่เจ๋อว่าเกลือและเหล็กลอบใหม่กำลังมาถึงท่าเรือแล้วเขาเตือนให้ทำการขนย้ายอย่างระมัดระวังอย่าให้ใครจับได้หนานชิงบอกอีกว่าชัยหวังจินบอกว่าอยากพบท่านอ๋องให้ได้แต่พอเห็นท่าทีของมู่เจ๋อที่ไม่พอใจจึงทำให้หนานชิงรีบขอตัวออกไปก่อน วันต่อมาท่านพ่อของอันหรันก็ยกยาเข้ามาให้นางพร้อมกับท่านแม่เพื่อจะเป็นการง้อขอคืนดีกับลูกสาวแล้วเขาก็รีบออกไปข้างนอกบอกว่ายังมีเรื่องที่ร้านอีก 2-3 ร้านต้องจัดการท่านแม่ก็บอกว่าขอนางเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วจะออกไปด้วยแต่เขาก็ห้ามไว้บอกว่าเรื่องราวยุ่งเหยิงไม่ต้องตามไปหรอกวันนี้นะคะลู่อันหลันแต่งตัวสะสวยเตรียมตัวปักปิ่นอย่างดีท่านแม่เองก็ล้อนางว่านางเองมีเพียงเรื่องนี้แหละที่สู้สตรีในเมืองไม่ได้ลู่อันหลันนางเอกของพวกเราก็แย้งว่านางอยู่แต่บนเรือหวีผมไปก็ถูกลมตียุ่งเปล่าๆท่านแม่ก็ถามอีกว่าแล้วทำไมวันนี้ถึงได้หวีผมล่ะอันหลันจึงตอบว่าจะไปเจอชายที่รักอย่างไรล่ะทำเอาท่านแม่ตกใจที่ได้ยินนางพูดเช่นนี้ล้อลูกสาวตัวเองว่าเจ้านี่ไม่รู้จักเขินอายเสียบ้างเลยนางก็ตอบว่าข้าเคยพลาดเสียเวลาไปตั้งมากมายหากยังกระบิดกระเบียนอีกก็ขาดทุนหนักแล้วท่านแม่มองนางอย่างเอ็นดูแล้วก็เห็นว่าการบอกรักไม่ใช่ให้ฝ่ายชายเป็นฝ่ายรุกเสมอแล้วก็หยิบปิ่นที่ปักผมออกมาให้นางบอกว่าเป็นปิ่นที่พ่อเจ้าให้แม่มาตอนที่เราแต่งงานกันตอนนี้นางขอมอบต่อให้กับอันรันแล้วก็ปักปิ่นอันนั้นให้กับอันรันนางบอกลูกสาวว่าอ๋องฉีคนนี้เป็นคนดีมีความเมตตา ความเป็นห่วงที่มีให้เจ้าข้านั้นรับรู้ได้ ถือเป็นโชคดีที่จะมีคนจริงใจเช่นนี้คอยสนับสนุน หากวันนี้ราบรื่นก็ชวนเขากลับมากินข้าวด้วยกันนะ อันหลันก็ถามว่าทำไมต้องรีบร้อนด้วย ท่านแม่ก็จึงบอกว่าพรุ่งนี้เช้าข้ากับท่านพ่อของเจ้าจะกลับเมืองซูแล้ว หากไม่กินวันนี้จะต้องรอถึงเมื่อไหร่กัน อันหลันพยักหน้ารับปากท่านแม่ แล้วก็ออกไปหามูฉวนตามที่นัดเอาไว้ เมื่อนางมาถึงมูฉวนก็พานางมาดูข้าวชนิดใหม่ที่เขากำลังจะปลูก เขาตั้งชื่อให้มันว่าข้าวสบายใจ อันหลันจึงอยากจะเดาที่มาของชื่อนี้ นางจำได้ว่าในอดีตเขาเคยเอาข้าวชนิดนี้มาให้นางกับอ๋องชิ่งดู มันใช้เวลาปลูกที่สั้นลง ทำให้ปีหนึ่งได้ผลผลิตถึง2ครั้ง ที่มาของชื่อนี้คืออิ่มอุ่นไร้กังวล เกิดเป็นความสบายใจ เมื่อนางบอกที่มาของชื่อนี้ให้กับเขาฟัง เขาจึงยอมรับว่านางน่ะทายถูก แต่ก็ยังไม่ถูกทั้งหมด เขาค่อยๆจับที่สองมือของนาง แล้วบอกว่าคำว่าสบายใจนี้คืออักษรอันของอันหลัน ข้าเคยบอกว่าภูเขาสายทาน คือที่ของข้า แต่เจ้าดื้อจะขังตัวเองไว้ในฮั่นจริง จึงคิดว่าหากดึงเจ้าออกจากกรงขังนี้ไม่ได้ ก็จะปลูกข้าวนี้ให้เต็มท้องนาของตาฮั่น ให้มันเป็นรอยเท้าของเจ้าเหยียบย่ำไปทั่วภูเขา แม่น้ำหมื่นลี้นี้ ดังนั้นคำว่าสบายใจนี้เป็นเจตนาส่วนตัวของข้าอันหลันมองเขาอย่างซึ้งใจ แต่ในใจกลับคิดว่าในอดีตเขาคงลำบากใจมากกว่านางหลายเท่าจริงๆ แล้วนางก็เอ่ยขอบคุณเขาที่คิดถึงนาง นางบอกเขาว่าอีกไม่นานนางจะกลับเมืองซูแล้ว ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ นางพูดไม่ทันจบเขาก็พูดแทรกว่าข้าเข้าใจ เพราะสถานะของเราใช่ไหม ข้าเองไม่สนใจอำนาจชื่อเสียงหรอก ฮั่นจริงไม่ใช่ที่ที่ทำให้ข้ากลับแต่เป็นเจ้าต่างหาก ทั้งคู่มองตากันอย่างซาบซึ้ง ตอนนั้นเสียงชาวบ้านก็ตะโกนถามว่าท่านอ๋องจะทำพิธีเพาะปลูกตอนไหนกันหรือ พวกเขาจึงได้เริ่มเปิดงาน โดยดึงแขนของนางเข้าไปร่วมเต้นรำในพิธีเปิดด้วย แต่ในตอนนั้นที่โกดังท่าเรือก็เกิดเรื่อง โดยมีคนที่จะมารับสินค้าคืนไป แต่กลับพบว่าตัวรับสินค้าที่นำมาวางไว้นั้นเกิดเหมือนกันขึ้นมาจึงไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของสินค้าตัวจริง ชินเย่มาตามอันหรันที่จวนแต่ก็ไม่พบนาง ท่านแม่ของนางจึงอาสาไปแก้ไขเรื่องนี้เอง ตอนนั้นลู่ซินหลันนั่งเล่นดอกไม้อยู่ที่สวนด้วย แล้วก็ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปด้วย แต่พอท่านแม่ของอันหลันมาถึงโกดังท่าเรือ ก็พบว่าคนสองกลุ่มกำลังทำการแย่งชิงสินค้ากันอยู่นางประกาศต่อหน้าทุกคนว่าไม่ต้องกังวล หากยังมีป้ายของสกุลลู่อยู่ นางจะไม่ให้สินค้าขาดไปแม้แต่รังเดียว ใครมีใบรับสินค้าอยู่ก็ให้นำออกมารับสินค้ากับนางได้เลย คนคนหนึ่งก็อ้างว่าเขามารับเครื่องปรุงยาชุดหนึ่งที่เข้าท่าเรือวันนี้พร้อมกับเอาใบรับสินค้าออกมายืนยันแต่ก็มีนักเลงอีกฝ่ายรีบวิ่งมาดึงใบรับสินค้าจากมือนางกล่าวว่าสกุลลู่ล้มแล้วจึงให้ผู้หญิงออกมารับหน้าใบรายการเช่นนี้ต้องการกี่ใบข้าก็มีเหมือนกันว่าแล้วก็ควักเอาใบรายการออกมามากมายแล้วโยนขึ้นจนกระจายไปทั่วโกดังดังนั้นนะคะคนอื่นๆที่เห็นก็รีบวิ่งเข้าไปแย่งของกันใหญ่เลยค่ะท่านแม่ของอันหรันพยายามห้ามแต่ว่าพวกนั้นก็ไม่ฟังแต่ไม่ไกลจากตรงนั้นนะคะหนานชิงก็ยืนดูสถานการณ์นี้อยู่อย่างพอใจแล้วรีบส่งสัญญาณให้คนของเขารีบขนเกลือแล้วก็เหล็กที่ลักลอบขนมาทางเรือนี้ออกไปโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น เหตุการณ์ในโกดังตอนนั้นชุลมุนมากมีคนคนหนึ่งถือค้อนแอบปนเข้ามาแล้วภาพท่านแม่ของอันหรันก็ล้มลงนะคะก็ปรากฏขึ้นต่อสายตาพวกเราที่หน้าจอค่ะ เมื่อซินเย่นะคะเข้าไปหานางก็พบว่าท่านแม่ของลู่อันหลันนั้นสิ้นใจแล้วขณะที่ลู่อันหลันกำลังเต้นรำกับมู่ชวนอย่างมีความสุขชินเย่ก็รีบวิ่งมาเรียกตัวของนางบอกว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วพออันหลันกลับมาถึงจวนก็พบว่าท่านพ่อของนางใส่ทุกไว้ทุกมีโลงศพของท่านแม่ตั้งอยู่ที่โถงกลางภาพในอดีตที่นางต้องสูญเสียท่านแม่ไปค่อยๆย้อนกลับเข้ามา นางมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็ทำใจรับไม่ได้นางถามตงชิงกับหลิงซีว่าตามหมอหรือยังหมอคนหนึ่งรักษาไม่ได้ก็ให้ไปตามทั่วฮั่นจิงถ้าหมอฮั่นจิงรักษาไม่ได้ก็ไปตามหมอหลวงจากราชสำนักมารักษาท่านพ่อของนางจึงเข้ามาปลอบนางว่าท่านแม่ไปแล้วจริงๆทำให้อันรันถึงกับหมดเรี่ยวแรงยืนมองป้ายวิญญาณท่านแม่อย่างเศร้าโศก ทางด้านของชัยหวังจินเขาก็ให้หนานชิงนำมีดสั้นเล่มหนึ่งแล้วก็นิ้วของเขาเนี่ยไปให้ท่านอ๋องชิงแล้วบอกว่าเขาอยากพบท่านอ๋องจริงๆเมื่อมู่เจ๋อเห็นมีดสั้นด้ามนั้นก็จำได้ว่าเป็นมีดสั้นที่เขาได้ให้ชัยหวังจินไว้ตั้งแต่แรกที่พบหน้ากันจากนั้นเขาจึงถือมีดสั้นเล่มนั้นเข้าไปพบกับท่านชัยถึงในคุกเขาโยนมีดสั้นคืนให้กับชัยหวังจินท่านชัยคารวะเขาแล้วบอกว่าสิ่งที่ท่านอ๋องให้ข้านั้นข้าไม่เคยลืมเลือนแล้วย้อนคิดไปถึงตอนที่เขาพบกับท่านอ๋องครั้งแรกตอนนั้นชัยหวังจินเป็นเพียงแค่คนเร่ร่อนที่กำลังแย่งชิงอาหารจากคนป่วยใกล้ตายข้างทางมู่เจ๋อกล่าวหาเขาว่าเป็นชายชาตรีมีแขนมีขาทำไมทำเรื่องอัปยศเช่นนี้หากยังมีมโนธรรมมีเรี่ยวแรงก็ไปหาอาหารเองแต่หากทำไม่ได้ก็ตายไปเสียเถอะว่าแล้วก็โยนมีดสั้นนี้ให้เขา หลังจากที่ได้รับมีดสั้นเล่มนี้ทำให้เขาคิดได้ จึงนำมันไปสังหารโจรแล้วก็หิ้วหัวโจรมาเฝ้ากับท่านอ๋องชิง เขาบอกว่าเป็นเพราะใต้เท้าที่ทำให้เขาไม่เสียศักดิ์ศรีความเป็นคนไปมากกว่านี้ เพียงเพราะตอนสอบคัดเลือกราชการข้าลืมเลี่ยงใช้ชื่อบรรพบุรุษทั้งครอบครัว จึงถูกเนรเทศระหว่างทางก็เจอโจรภูเขาอีก เหลือเพียงข้าคนเดียว ถูไถใช้ชีวิตมาจนถึงวันนี้คำพูดของใต้เท้ามอบความกล้าให้ข้าที่สามารถแก้แค้น บุญคุณของใต้เท้าจึงไม่อาจลืมเลือน และเขาได้ขอติดตามรับใช้ใต้เท้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตอนนี้อ๋องชิงก็ถามเขาว่าแค่มีดสั้นอันเดียวกับนิ้วก้อยหนึ่งท่อน คิดว่าเขาจะให้อภัยอย่างนั้นหรือ แต่ใช่หวังจินก็บอกว่าเขาไม่เคยที่จะคิดให้ท่านอ๋องให้อภัย เพียงแค่คิดหาวิธีพบใต้เท้าก็เพื่ออยากจะเตือนท่าน ให้ระวังลู่อันหลันให้ดี เพราะตั้งแต่ที่นางเป็นพันธมิตรกับเรา ดูเหมือนว่าจะให้การช่วยเหลืออย่างสุดกำลัง แต่แผนการของเราก็คว้าน้ำเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นเพราะเราเตรียมการรัดกุมไม่พอหรือว่าเพราะมีคนทำลายระหว่างนั้นกันแน่ มูเจ๋อถามเขาว่าแล้วเขามีหลักฐานอะไรถึงใส่ความลู่อันหลันเช่นนี้ ท่านใช่บอกว่าเขาไม่มีหลักฐานอะไรเลย บอกได้แต่ว่านางทำงานได้สะอาดไม่มีร่องรอยแม้แต่น้อย มู่เจ๋อก็บอกว่าบางทีเจ้าอาจจะยังไม่รู้ สกุลลู่ตอนนี้แทบจะไม่มีที่ยืนในฮั่นจริงแล้ว อีกอย่างสกุลลู่ก็ไม่เกี่ยวข้องกับข้าแล้ว เจ้ามายุแยงในตอนนี้ก็ไม่ช่วยให้สถานการณ์ของเจ้าดีขึ้นหรอก แต่ท่านใช่ก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้คิดยุแยงใดๆ ยิ่งไม่มีร่องรอยก็ยิ่งแสดงถึงความชอบกลของนางมากขึ้นหมอพเนจรที่ว่าหลังจากรักษาลู่อันหลันแล้วก็ไปจากเมืองซูไม่มีใครพบเห็นอีก ส่วนฉางก่วงผู้คุมดูแลผู้ตรวจห้องขังก็พบว่าโซ่ตรวนถูกอาวุธมีดคมตัดขาด แต่ตอนที่ข้าส่งเขาเข้าคุกได้ค้นตัวเขาแล้ว ไม่มีทางมีอาวุธได้ แล้วสองคนนี้หากไม่ตายก็หายสาบสูญไร้ข้อพิสูจน์ส่วนองครักษ์ที่ข้าส่งไปสังหารหัวหน้าอาจารย์ ไม่มีใครรอดกลับมาสักคน จากที่ข้าตรวจสอบเป็นฝีมือของพรรคชิงเหอ และที่เกิดเหตุยังมีรอยระเบิดของทุ่นระเบิดน้ำ แต่ละเรื่องแม้ไม่อาจชี้ไปที่ลู่อันหลันโดยตรง แต่ทุกเรื่องเบื้องหลังล้วนเกี่ยวข้องกับนาง ไม่มีทางเป็นความบังเอิญแน่นอน มู่เจ๋อเอ่ยว่าหากเรื่องที่เจ้าพูดเป็นความจริง ข้าสงสัยว่าข้ากับนางล้วนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า หากนางทำลายแผนการของข้าแล้ว นางจะได้ประโยชน์อะไร ท่านชัยก็ตอบว่าตอนแรกเขาเองก็ไม่แน่ใจ แต่ตอนที่เซียวฮูหยินผลักประตูเข้ามาข้าก็มีความคิดแวบเข้ามาในสมองว่า หากนั่นเป็นความจริง ลู่อันหลันนั้นก็น่ากลัวมาก นางวางอุบายให้ลู่ซินหลันแต่งเข้าจวนอ๋อง ทุกๆเรื่องที่ทุ่มเทอย่างไม่เสียดาย ก็เพื่อให้สกุลลู่รอดพ้นจากราชสำนัก มู่เจ๋อเมื่อได้ฟังนะคะ ก็เริ่มคิดตามคำพูดของท่านชัยค่ะ ทางด้านลู่อันหลันตอนนี้นางก็ใส่ชุดไว้ทุกข์นะคะ แล้วก็นั่งเผากระดาษอยู่ที่หน้าโลงศพ นางคร่ำครวญว่าสิ่งที่นางทำไปทำไมยังไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ช่วยบอกนางทีเถอะว่าสิ่งที่นางทำตอนนี้มันถูกหรือผิดกันแน่ มู่ฉวนเดินเข้ามาคุกเข่าเป็นเพื่อนนาง ปลอบนางว่าไม่ต้องโทษตัวเอง เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของนาง นางร้องไห้เอ่ยกับเขาว่า ในโลกนี้มีคนใช้ชีวิตได้อย่างสมดังใจ แต่ทำไมข้าถึงได้ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเพียงนี้ หากข้าทำอะไรผิด สวรรค์ก็ลงโทษมาที่ข้าก็พอ ทำไมทำกับคนในครอบครัวของข้าด้วย นางบอกว่านางอุตส่าห์พยายามไปตั้งมากมาย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นแบบนี้ นางต้องพยายามอีกเพียงใดกัน มันถึงจะออกมาดีกว่านี้ มู่ฉวนได้แต่ปลอบนางว่ามันต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 16 ค่ะ ลืมเลือนเวลานะคะ <laughs> เรื่องนี้นะคะมู่เจ๋อค่ะชอบบทบาทของมู่เจ๋อแต่มู่เจ๋อเป็นตัวโกงนะคะ เรื่องนี้ถ้าไม่มีตัวโกงอย่างมู่เจ๋อเรื่องนี้ก็จะดูว่า ไม่น่าสนใจเอาจริงๆนะคะ แต่โชคดีที่มีมู่เจ๋อแล้วก็โชคดีที่ตัวร้ายอย่างมู่เจ๋อสู้กลับนะคะ ถึงแม้ว่านางเอกจะได้รับโอกาสอีกครั้งในการฟื้นคืนชีพขึ้นมาค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปในลืมเลือนเวลาตอนที่ 17 นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ติดตามช่อง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ